สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมตะวันเองครับ กับพามาดูครับ สูบหน้าหมอครับเนี่ย สูบหมอกจับปลาครับ ลอยน้ำแซะครับเนี่ย ดินพังหมดเลยครับ ผมชวนประธานมาทำใหม่ครับ เสียงดังนิดนึงครับรถเกตกำลังเกตครับ พากันได้ไปหลายครับกระเป๋านี่ลึกอยู่ด้วยครับฟังครับ เสียงป๋า กำลังซ้อมแมคโครครับ ลึกอยู่เนาะประมาณจักเม็ดนี่ ประมาณจักเม็ด6 เม็ดเลยพี่6-7 เม็ดเนี่ย ลึกคันอยู่ดีครับ เป็นคลองครับฟัง ดินเสาะแค่กระเบานี่ครับเป็นแอ่งกระทะ ลำสะเทศ ชะโด <laughs> เดินชะโดครับ ใส่โลได้ไปไหม ใส่โลหลายจังคุ้มก็วิดรอบที่แล้วอีกเด้นี่ เราว่าเครื่องมาตั้งไม่น่าคุ้มขนาดนี้เนาะ เงาไปจิ้มจุ่มละ อ๋อหลายๆตัวเดี๋ยว ไปฉลาดละ ตัวใหญ่ไหม ปลาไก่มีไหมล่ะ กี่ตัว ใหญ่ไหม ถึงโลไหม ตองไก่ตองไก่ดูครับเทียบความลึกกับคนนะครับเนี่ย เป็นแอ่งครับ นี่ครับประตูหน้าอยู่ตรงนี้ครับ ฟื้ค่อยไปแล้วก็สโลปลง ดูนชะโดไปละ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ